เดี๋ยวพร
ชาคะ
พร
ชา
รอเดี๋ยวพร พร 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 พร
ฉันรู้ตัวดี ฉันคง ได้เพียงแค่เก็บมันไว้ ไม่มีหวัง ได้พูดอะไรกับเธอ กับความรัก ลึกซึ้งในใจนับวันมันยิ่งล้นเอ่อ เธอไม่เคยจะรู้เลยใช่ไหม ทั้งที่แววตา ฉันเคย พูดคำต่างๆไปแล้วบอกเธอแล้วฉันรักเธอมากแค่ไหน สบตาฉัน แค่เสี้ยวนาทีแค่เธอมองลึกลงไป เธอก็คงได้
ฉันไม่เคยหวาดกลัวกับความเงียบเหงา ความโดดเดี่ยว อ้างว้าง และความมืดบอดของศัพท์สำเนียงใดๆในโลกนี้ ฉันอยู่กับมันมาเกือบตลอดชีวิตของฉัน ความเงียบเปรียบเสมือนเกราะป้องกันฉันจากโลกภายนอก นานมากแล้วที่ฉันไม่ได้ยินเสียงใดๆ แม้แต่เสียงในใจฉันเอง แต่ขณะนี้เสียงภายในใจฉัน มันร่ำร้อง เร่งเร้า ให้ฉันทำในสิ่งที่ปรารถนา แต่แล้ว มันก็กลับฉุดรั้งฉันไว้ มันสับสนวุ่นวาย เหมือนใจฉันจะระเบิดออกมาเป็นเสียงๆฉันอยากจะตะโกนออกมาให้ดังที่สุดถ้าฉันทำได้ แต่ฉันทำไม่ได้ และไม่รู้จะตัดสินใจยังไงดีกับชีวิตของคนที่ฉันรัก ฉันจะทำยังไงดี
อ้าว พี่จาพี่จาปลาท่องโกพี่จา
ไอ้เผือก ไอ้เผือก มึงนี่มีพิรุธเนี่ย
พิรุธอะไรจ่าไม่ไม่มีจะจะจะไม่ไม่มีพิรุธนะ ไม่มีมานานแล้วด้วยจ่า
มานี่
อะไรจ่า
มานี่
จ่าจะทำอะไรอ่ะ
เพื่อน มึงเลิกพูดกวนกูได้แล้วนะ มึงรับงานมาได้ใช่ไหม
เปล่านะจ่า ฉันเลิกนานแล้ว
มึงยังจะโกหกอีกเหรอ ฮะ มึงมีทันบนอยู่นะ กูเนี่ยจะเอามึงเข้าคุกเมื่อไหร่ก็ได้ มึงบอกมาเร็ว
โอ้จ่า ฉันทำงานให้จ่าเป็นสายให้จ่าเป็นสายให้จ่าตั้งกี่ครั้งแล้วฉันพูดอะไรจ่าเชื่อบ้างสิ
ไอ้เพื่อน มึงรับออเดอร์มาแล้วใช่ไหม ใช่ไหม มึงบอกมาสิ
เออคือ ใช่จ้ะ
มึงจะให้ใครยิง
ชลันเมืองเพชร
เท่าไหร่วะ เท่าไหร่
สองแสนจ้ะ
กูทำเอง
ฮะ อะไรนะจ่า
กูทำเอง แต่ไม่มีเบี้ยวนะเว้ย
รับรองจ่า งานจากเผือกไม่มีเบี้ยว ถ้าเป็นใครเย็นนี้จะบอกนะจ่า ส่วนเช็คเดี๋ยวฉันจะเอาให้
ดี ขอบใจ ไอ้เผือก ชัวร์นะ
ชัวร์จ้า นะนะ
ฮะ
นี่ จ่าเขาเป็นอะไรของเขาอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันน่ะเนี่ยเมื่อกี้ก็ยังเห็นก็ยืนคุยคนเดียวอยู่เลย
อืม
นี่นางใบมันหายไปไหนของมันวะ ไม่กลับมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วทำอย่างนี้ทุกทีเลย ไม่รู้จะเปลี่ยนแปลงนิสัยเป็นอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ยกันทั้งบ้านกูระเบื่อจริงๆเป็นตั้งแต่รุ่น
ผู้หญิงคนนั้นเขาจะลงที่ไหน
เขาจะลงเขาก็เรียกเองแหละ
ทำไมคุณจะต้องจอดรับคนทุกคนที่โบกรถคุณ
ตระกูลผมมาทำอย่างนี้ทุกคน คุณทวดท่านสั่งไว้ถือเป็นการตอบแทนบุญคุณ
ตอบแทนไงไม่เข้าใจ
คุณทวดเล่าว่าถ้าไม่มีคนจอดรถรับคุณทวดเนี่ย สมัยคุณทวดเป็นเด็ก ทวดคงตายไปแล้วล่ะ ไม่มีลูกหลานสืบตระกูลไม่มีผมมานั่งขับรถอยู่แบบเนี้ย